ยอดตำลึงลวกจิ้มน้ำพริก หน้าตาน่ากินไหมครับ เห็นน่ากินแบบเนี้ยมีอันตรายอยู่ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตำลึงเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันก็คือตำลึงตัวผู้และก็ตำลึงตัวเมีย ถ้ากินผิดเนี่ยอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ จะเป็นยังไงมาติดตามกันต่อไปนะครับ เข้าหน้าฝนแล้ว ยอดตำลึงกำลังงามเลยครับ เห็นแล้วน่าเก็บมา ลวกจิ้มน้ำพริกมาก แต่ต้องดูให้ดี ว่าเป็นตำลึงตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้ารับประทานผิดเนี่ยอาจทำให้ท้องเสียได้นะครับ
มาดู
ของจริงกันเลยนะครับ ลักษณะของใบตำลึงเพศผู้เพศเมียเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ในส่วนของใบตำลึงเพศเมียนะครับ ใบของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมน ขอบใบจะหยิกไม่มาก อันเนี้ยมีขายตามท้องตลาดทั่วไป ถ้าจะนำมาปรุงอาหารเนี่ยควรเลือกตำลึงเพศเมียเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับ มาดูในส่วนของใบตำลึงเพศผู้สำหรับใบตำลึงเพศผู้เนี่ยนะครับ ใบจะมีลักษณะหยิกและเว้ามากกว่าใบเพศเมีย ปกติเนี่ยจะนิยมนำมาทำยา ช่วยดับพิษร้อน แก้ไข้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด รากใช้เป็นยาแก้อาเจียนลดไข้ จะไม่นิยมนำมารับประทานในปริมาณเยอะๆ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ธาตุไม่ดีเนี่ย ถ้ารับประทานใบหรือยอดตำลึงเพศผู้เข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้ท้องเสียหรือถ่ายไม่หยุดได้นะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในการรับประทานตำลึงของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าจะเก็บตำลึงเองที่บ้านเนี่ย ต้องเลือกดูให้ถูกนะครับว่าเป็นตำลึงตัวผู้ หรือว่าตำลึงตัวเมีย